อบน้อมตั้งนะโมขึ้นเสียงดังๆสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ก้มกายลงนิดหนึ่ง กายเยนะวาจา
กายเยนะวาจา
ยะวะเจตสาวา
ยะวะเจตสาวา
พุทเทกุกัมมัง
พุทเทกุกัมมัง
ธัมเมกุกัมมัง
ธัมเมกุกัมมัง
สังเคกุกัมมัง
สังเคกุกัมมัง
ปะกตังมยายัง
ปะตตังวิยา
พุทโธปฏิคันหตุ
พุทโธปฏิคันหา
ธัมโมปฏิคันหตุ
ธัมโมปฏิคันหา
สังโฆปฏิคันหตุ
สังโฆปฏิคัน
อัจจยันตัง
อาจยันตัง
กาลันตเรสัง
กาลันตเรสัง
วริตุงวพุทเท
วริตุงพระพุท
วริตุงวธัมเม
วริตุงพระธัม
วริตุงวสังเค
วริตุงพระสัง
กรรมชั่วอันใด
กรรมชั่วอันใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้กระทำแล้ว
ได้กระทำ
ต่อพระพุทธเจ้า
ต่อพระพุทธเจ้า
ต่อพระธรรมเจ้า
ต่อพระธรรมเจ้า
ต่อพระสงฆ์เจ้า
ต่อพระสงฆ์เจ้า
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจ
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้า
รับหลังก็ดี
รับหลังก็ดี
ตั้งใจก็ดี
ตั้งใจ
ไม่ตั้งใจก็ดี
ไม่ตั้งใจก็ดี
ในอดีตชาติก็ดี
ในอดีตชาติก็ดี
ในปัจจุบันชาติก็ดี
ในปัจจุบันชาติก็ดี
ขอพระพุทธเจ้า
ขอพระพุทธเจ้า
ขอพระธรรมเจ้า
ขอพระธรรมเจ้า
ขอพระสงฆ์เจ้า
ขอพระสงฆ์
จงงดซึ่งโทษ
จงงดซึ่งโทษ
ล่วงเกินอันนั้น
ล่วงเกินนั้น
เพื่อข้าพเจ้าทั้งหลาย
ด้วยข้าพเจ้า
จะได้ปฏิบัติ
จะได้ปฏิบัติ
ในสิ่งที่ดี
ในสิ่งที่ดี
สืบต่อไป
สืบต่อไป
กราบหนึ่งครั้งกราบ ต่อไปเชิญเราทั้งหลายเปล่งวาจาเข้าถึงพระรัตนตรัย กล่าวตามกล่าวไปพร้อมกันเสียงดังๆ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ต่อไปสำหรับโยมที่ไม่ได้สมาทานศีลแปดให้ตั้งใจเปล่งวาจา สมาทานเบญจศีลว่าไปพร้อมกัน ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิ
อิมานิ
ปัญจ
ปัญจ
สิกขาปทานิ
สิกขาปทา
สมาธิยามิ
สมาธิยา
อิมานิ
มิ อิมานิ
ปัญจ
ปัญจ
สิกขาปทานิ
สิกขาปทา
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อิมานิ
อิมานิ
ปัญจ
ปัญจ
สิกขาปทานิ
สิกขาปทา
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
กราบหนึ่งครั้งกราบ โยมที่ใส่เสื้อขาวกางเกงขาสั้นนั่งมุมนั้นเดี๋ยวเชิญมาเป็นตัวแทนถือผ่านสักการะ
เดี๋ยวคุณนั่นแหละ เราเป็นอุ่นภัย
เป็นตัวแทนของทุกท่านในการถือผ่านสักการะ ส่วนญาติโยมมีแผ่นทองก็ดีหรือปัจจัยที่จะตั้งใจถวายเป็นพุทธบูชาก็ใส่ในกระพุ่มมือของตนนะ
นั่งตรงนั้นแล้วหันหน้าเข้าลานพระบาทนะหันลอยเข้าลอยบาทนะครับ
ครับลำดับต่อไปเชิญทุกท่านกล่าวคำนอบน้อมตั้งนะโมขึ้นเสียงดังๆสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ตั้งใจบูชารอยพระบาท อิมัง
อิมัง
พุทธปาทัง
พุทธปาทัง
สัจจะ
สัจจะ
คารเวนะ
คารเวนะ
วันทานะ
วันทานะ
นะมามิหัง
นะมามิหัง
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
อิมัง
อิมัง
พุทธปาทัง
พุทธปาทัง
สัจจะ
สัจจะ
คารเวนะ
คารเวนะ
วันทานะ
วันทานะ
นะมามิหัง
นะมามิหัง
ต ติยัมปิ
ตติยัมปิ
อิมัง
อิมัง
พุทธปาทัง
พุทธปาทัง
สัจจะ
สัจจะ
คารเวนะ
คารเวนะ
วันทานะ
วันทานะ
นะมามิหัง
นะมามิหัง
หนึ่งครั้งกราบ
เอาไปทางนี้ครับเนี่ยกลุ่ม